สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านมาดูราคาน้ำมันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันที่ 9 เมษายนมีการปรับลดราคาน้ำมันลง 30 สตางค์นะครับแล้วก็ 60 สตางค์ตามลำดับ อันนี้ราคาน้ำมันเนี่ยเป็นราคาประกาศที่อยู่ทางกรุงเทพและปริมณฑลนะครับถ้าเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะฮะ มีภูมิลำเนาอยู่ห่างออกไปจากกรุงเทพก็อาจจะแพงขึ้นเล็กน้อยนะครับตามภูมิลำเนาที่เราอยู่นะครับ สำหรับวันนี้มีการปรับลด 30 สตางค์นะฮะมีผลพรุ่งนี้คือ 10 เมษา เริ่มต้นจากน้ำมันดีเซลพรีเมียมนะฮะคือตัวบนสุดเลย ราคาลดลง 30 สตางค์เหลือ 24 บาท 04 สตางค์ สำหรับดีเซลธรรมดานะครับ ลดลง 30 สตางค์เหมือนกันเหลือ 20 บาท 19 สตางค์ สำหรับดีเซล B10 นะครับที่เป็นน้ำมันดีเซลเกรดมาตรฐานบ้านเรานะฮะลดลง 30 สตางค์เหมือนกันเหลือ 17 บาท 19 สตางค์ และสำหรับ B20 นะครับลดลง 30 สตางค์เหลือ 16 บาท 94 สตางค์นะครับสำหรับ B20 เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีรถใหม่ๆหน่อยก็สามารถเติมได้นะครับรถประมาณว่าปี 2 ปีรถ กระบะนะครับ ทีนี้เรามาดูกลุ่มน้ำมันเบนซินนะครับน้ำมันเบนซินลด 60 สตางค์ สำหรับน้ำมันเบนซินธรรมดานะครับลดลง 60 สตางค์เหลืออยู่ 25 บาท 06 สตางค์ สำหรับกลุ่มแก๊สโซฮอล์นะครับแก๊สโซฮอล์95เนี่ยเหลือที่ 17 บาท 65 สตางค์ ส่วน 91 นะครับเหลือ 17 บาท 38 สตางค์ สำหรับกลุ่มน้ำมัน E นะฮะ E20 กับ E85 ราคายังคงเดิมนะครับเพราะว่าแหมลงไปถึงระดับ 14 บาท 15 บาทแล้วนะครับก็ไม่รู้จะลดยังไงไหว ราคา E20 นะครับอยู่ที่ 15 บาท 24 สตางค์และ E85 อยู่ที่ 14 บาท 84 สตางค์ สำหรับช่วงนี้ราคาน้ำมันแน่นอนนะครับว่าปรับลดลงต่อเนื่องนะครับแต่ว่าราคาทางด้านของ น้ำมันดิบระดับโลกนะฮะก็ผันผวนตามทิศทางตลาดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้บางวันก็ขึ้นสูงนะฮะอย่างวัน2วันก่อนเนี่ยขึ้นไปเกือบ30 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับแต่ปัจจุบันก็ลงมาเหลือ25อะไรประมาณนี้บางวันลงไปถึง20นู่นนะครับก็คือแกว่งแกว่งไปแกว่งมานะฮะ ก็ต้องเข้าใจเนาะว่าช่วงนี้ภาวะโรคระบาด มันเป็นไปทั่วโลกนะครับก็เลยกลายเป็นว่าปัจจุบันนี้ ทางด้านของน้ำมันเนี่ยมันไม่มีปัจจัยนะฮะไม่มีปัจจัยที่ทำให้คนอยากใช้น้ำมันนะฮะ ถึงขนาดว่ารถขนาดนี้ผมก็ยังมั่นใจอยู่นะเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านก็คงยังคิดอยู่ก็ไม่รู้จะขี่รถไปไหนนะครับอันนี้ทางกันณ์เรสซิ่งเองก็เติมน้ำมัน มาได้อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับยังเต็มถังเท่าเดิมอยู่เพราะว่าไม่ได้ขี่ไปไหนเลยนะครับสำหรับรถลาช่วงนี้นะฮะแต่ก็ยังถือว่าเป็นข่าวดีเนาะสำหรับพวกเรานานทีจะเห็นทีนะครับน้ำมันร่วงบ่อยมากเดือนนี้ ร่วงมาแล้วถึงหลายหนแล้วว่าอย่างนั้นนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ